สวัสดีครับผม ตอนนี้เป็นรุ่งเช้าของวันที่2ที่เราพักที่นี่กัน เจ้าคุณกับไออุ่นมาที่ชั้น 5 มาเล่นคิดครับ เป็นสวนสนุกในโรงแรมแห่งนี้ คนเยอะมาก ใครที่จะเข้าเล่นต้องจองล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เขาจะจัดเป็นรอบ ไปกันเลยวัยรุ่น
แล้วพอต่อไปวัน
เจ้าคุณ สู้ไหมครับวันนี้
ไม่ถูกครับ
ไม่สู้ครับ ฝากเอารองเท้าพ่อไปเก็บหน่อยครับ ไว้ใกล้ๆลูกเลยนะครับ
หนูใส่เบอร์27
โอเค ไปกันเลยวัยรุ่น อ๋อถ้าซื้อคู่ละ30แต่มันไม่ใช่การลื่นแบบฮับเบอร์แลนด์นะ
ใช่มันคนละแบบกัน
โอเคครับ ไออุ่นจะงงๆหน่อยเลยไว
จะระบายสีอ่ะ
ไปไหนนำไปเลย บ้านบอลไหมป๊าป๊าไปด้วย
ไปด้วย
ไป วิ่งไล่จับเลยเหรอ ได้ดิ พี่ไอจะระบายสีเหรอ นี่ไงมีให้เลือกนี้พี่ไอกระดาษอยู่ฝั่งโน้นนะคะ นี่อีกอันหนึ่งนะใกล้ๆเพื่อน ไปเจ้าคุณ ไปหาเพื่อนเพิ่มข้างในกันเรา ไปหาเพื่อนเพิ่มข้างในกันเรา เดี๋ยวค่อยมาถ่ายพี่ไอ ไม่หาที่นั่งฟัง
ว่าต้องหาให้ได้ไหม
ไปเนี่ยไปด้วยกันป้าสวมบทบาทเป็นเด็กน้อยแบบน้องคุณเลย
ไม่ได้บุญก่อน
ไปไหนก่อน ไปเลย ระวังชนน้องเบบีนะ โอ้โห ระวังชนน้องเบบีนะ ไปเลย อย่าสไลด์ข้างบนเหรอ ชนน้องกระโดดดึงๆเลย <laughs> ไปเลย ลงไปเลย ไปด้วยกันป่ะ
ไปด้วยกัน
1 2 3 โอ้ <laughs> จึง
ทางนี้เหมือนเดิม
ไป แล้วก็เข้าทางโค้งๆนี้นะ ข้างบนนะ เด็กๆเยอะมากเลยอ่ะที่นี่ ผู้ปกครองพาเด็กมาก่อนออกกันไง โอ้ นักมวย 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 บัวขาวเนี่ย ไปเลยครับ เดี๋ยวฟ้าตามไปครับ
ไปไม่ได้
ชวนเพื่อนเหรอ
ไม่ได้ อ๋อ อันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ป๋าไปรอข้างล่างไหม อ๋อ ไปเลยไปรอไม่ได้ไม่มีทางลงต้องลงทางนี้ ไปเลยเข้าไปเลยถ่ายวิดีโอให้ไปเลยครับ จักเก้ <laughs>
ป๊าดูมา
เอาเดินเลย
ห้ามตกใช่ไหม
ส่งตัวนะ
ปีนขึ้นไป
ถ้าน้องตกอ่ะน้องจะโดนจระเข้กัด <laughs>
เราก็จะ วันนี้เรา
เดินไปเลย
หนูเรามาจากอะไร เรามาจากอะไรเด้อ
เขาปิดทาง โอ้ยมีห้องฟุตบอลด้วยเหรอตรงนั้น เล่นบอลไหม
เล่น
ฮะ
ไปเล่นมาไปดิ
ไปดินี่ไงเพื่อนไง หาเพื่อนดูแข่งบอลกันไหม เอาป๊าป๊าเป็นนายประตูให้
มันนิ่มเกิน
ป๊าป๊าเป็นนายประตูให้ เตะมาเลย เตะมาเลย โอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้าครับ อู้ไม่เข้าครับ ระวังโดนน้องผู้หญิงนะ
มาดู
มาเลยเตะมาเลยลูก โอ้แรงเกิน โอ้ เข้าหัวโกเลยอ่ะ <laughs> โดนหัวโกเลยอ่ะ น้องเตะไหมเตะมาเลยลูก ไม่เข้าครับเฮ้ย ไม่เข้าครับ แข่งกันไหมสองคนนี้แข่งกันเปล่า เอา ชิวๆนะใช้ประตูเดียวกันนะครับ เอาเจ้าคุณ นี่ไงใช้โกนี้เปล่า สลับกันยิงจุดโทษเหรอ เอาได้เอาเจ้าคุณเป็นก่อนเลย เอาเลยครับผม ยิงเลย โอ้
ดูบอลไหมนี่
บอลมันเบาด้วยแหละ
ดูบอลไหม เคยดูบอลไหม
เอา
ชอบทีมอะไรลิเวอร์พูลกับแมนยู
ชอบทีมฟุตบอลทีมไหน โอ้ย แบบเดียวกันเลยเจ้าคุณอ่ะ อานันเซอร์ด้วยไหม ไม่เข้าครับ เอาไปเจ้าคุณมายืนในประตู เดี๋ยวกระโดดดีใจสู้แบบโรนัลโดเลยนะ ไม่เข้าครับ อ๋อได้ดิ น้องคุณเล่นกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ก่อนนะป๊าป๊าไปอยู่ด้านหน้าที่เขาทำเกม เดี๋ยวอีกลูกนึงดูโรนัลโดยิงก่อนเขาชอบโรนัลโดเหมือนกัน โอ้ เหินฟ้าไปเลย ไปหาพี่ไอถ้าอย่างนั้น ขอบคุณครับ
ได้เลยไปอยากเล่นอะไรเล่นให้เลย
ไปหาไออุ่นกัน พี่จะเล่นเกมเหรอ เกมเพลย์เหมือนบ้านลุงโอ๊ตใช่ไหม ระบายสีของน้องเป็นอะไรเบนเทนเหรอลูก ของพี่สาวอ่ะ
ตาเลย
บาร์บี้เหรอ
วิตาลีตาลี
บาร์บี้ตาเล เขาเหลาสีไว้ให้แล้ว อ๋อมีกบเหลาด้วย เหลาใส่เศษขยะใส่ในนี้
เอาไปสีดำเลย ไปขีดเส้นได้เลย ได้เหมือนกันได้
ได้ครับ ของน้องเป็นตุ๊กตาเบนเทนยังไม่กลายร่างนะ ของพี่ไอกลายร่างแล้วเป็นบาร์บี้ตาเล
นะ
<laughs> พี่ไอบอกว่ามันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ตาเล
ต้องตาเหลือง
แล้วเพื่อนไม่เตะบอลแล้วเหรอครับเมื่อกี้
เตะ คนออกมาต้นโตออกตามน้องคุณไปเลย
อ๋อ เพื่อนดูบอลชอบซาอุเหมือนน้องคุณด้วย
ไม่ น้องคนยังไม่ได้ถามว่าเขาจะเป็นอยู่ไม่เมื่อนะ
เขาอะไรเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ชอบเขาชอบซาอุ เขาชอบโรนัลโด
แล้วก็ไม่ชอบทีมอื่นแล้ว
ไม่ชอบแล้วเขาชอบทีมเดียว
เหมือนเรานะปะ เราชอบ ไอเจงเอ้ย
ผีแดงเหรอ
เขียวไม่รู้จัง
เอาเลยค่ะใช้อะไรหยิบเลย
สีเหลือง
เบนเทนเบนเทนผิวขาวด้วยนะเบนเทนคนนั้น ของพี่ไออ่ะ
ไม่ ก็ค่อยระบายหน้าขี้เกียจ แต่ค่อยระบาย คือทุกคนระบายตามจินตนาการได้เลยใช่ไหม ขอแค่เอาให้สวยอย่างเดียว ขอให้สวยเลย
อ๋อได้เลขอะไรได้เลขอะไร
อันนี้เลข
เลข10ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
เป็น
ten
เลขเลย เลข6ไว้เลข6
แข่งกันดีกว่าไหมว่าใครตก ได้หมดก่อน เอาไหมล่ะ มันมีครบไหมเนี่ย ของพี่ไออ่ะมีครบไหม
เรียกมี
พี่ไอมานั่งตรงนี้เร็วแข่งกับน้อง แข่งนะว่าใครตกออกได้หมดก่อนไหนลองใส่เข้าไปดูสิ ว่ามีกันเหมือนกันไหม น้องคุณเอาออกตัวหนึ่ง เอา
ว่าอันนี้คือนับ
เอาพี่ไอพร้อมไหม
ใช่ไหม
1 2 3 1แข่งกันนะใครหมดก่อนนะ ใครหมดก่อนยกมือนะ
ของพี่อะไรกี่ตัวครับ
ไม่บอกครับ
เสร็จแล้ว
พี่ไอหมดก่อนภายในเสี้ยววินาที เอาอีกรอบไหม เอาประกอบ
แล้วเป็นจริงยังอ่ะค่อยระบาย
ค่อยระบายได้ครับ
ตรงนี้กลับไประบายที่โรงแรม ถ้าเราระบายไม่เสร็จ มา ทำแบบนี้ โต๊ะ
เดี๋ยวพร้อมกันแล้วยัง
เดี๋ยวเอาไป
เว้นไว้หนึ่งช่องใช่ไหมเพราะว่าตุ๊กตามีไม่ครบนะ เด็กๆพร้อมไหม1 2 3เริ่ม ห้ามจับที่เชือกนะ โอ้โหไวมากเจ้าคุณเหลือกี่ตัว
แต่เมื่อกี้ป๊าไม่เห็นพี่ไอจับเชือกอะไรไหม
ไม่จับไม่จับพี่ไอทำถูกต้องตามกติกาเลย โอ้โหสุดยอดมีเกมอะไรอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย
สี่ไม่เยอะเกี่ยว
มันมีไม่ครบเหรอ
ไม่ครบ
อันนี้เขาขายตัวละ120
เดี๋ยวไป
เอาล้มล้ม เบนเทนใส่เสื้อสีเขียวแขนสีส้ม สวยอยู่นะ ไม่ รูปเดียวตกลง
ระบายสีถุงผ้าไม่รู้ว่ามันให้
กี่บาทไม่รู้ เขาคิดตังค์ด้วยไหม
เดี๋ยวไปเล่นสัตว์กับน้องด้วย
เล่นยังไง
มันคนอยากกินที่เหรอ
อยากกินเข้ย่างก่อนย่างก่อน เปียจุดไฟน้องหน่อย นี่ไงที่เพื่อนๆต่อไงลูก
ป๊าดูป๊าดูเล่นน้องคุณขอเป็นสัตว์แล้วก็บอกว่าเป็นสัตว์กินพืชได้ไหม
เป็นสัตว์กินพืชเหรอ มีไหมอ่ะมีฮิปโปโปเตมัสมีช้าง อันนี้ตัวอะไรอ่ะพี่ไอ กวางเหรอกวางเรนเดียร์
กวาง
นี่หว่านี่
เฮ้ยป๊านี่ไงป๊ายีราฟ
เจ้าคุณมันแรงมากเลยอ่ะคันนี้
ป๊าดู พวกนี้คือเหยื่อของเสือสองตัวนี้ปะ
นี่คือพวกมัน
เฮ้ยป๊าดู
ฮะตัวอะไรนะ
นี่
อ๋อในพับเปอร์โพหรือเปล่าพี่ไอ
ใช่ ใช่ปะไปเดี๋ยวไปล่างได้ รถได้ด้วย เป็นไงคะ
นี่ปลาตัวนี้สามารถกินไออุ่นกับเจ้าคุณได้ครับ นี่เหมือนปลาที่น้องไออุ่นกินเมื่อคืนหรือเปล่าอ๋อนุหมา เมื่อคืนกินหมาที่ถนนคนเดิน นี่ไงเพื่อนพี่ไอ
กินของมา
<laughs> สู้กับเสือสู้กับหมาสามขาดีกว่า เฮ้ยนี่ไงน้องคุณดูนะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
นี่ก่อน มา
นี่ ของจริงรถเนี้ยของจริง เอ้าไม่จริงแล้วนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ด้วยอ่ะ บ้านกูมัน
น้องคุณต้องกดแรงๆกดไปที่พื้นแล้วก็เข็นไปเลย แบบนั้นเลย องศาองศาแล้วมีผมเส้นเดียวสีเหลือง เอาตะแคง
ตอนนี้เราอยากไปต่อ
ไปต่อไหนเก็บก่อนเก็บอันนี้ก่อน น้องเก็บของเล่นใส่ลังด้วยครับ แล้วก็เข็นกลับไปไว้ข้างๆเหมือนเดิม โอ้เข็นได้ไหม คนละแบบกัน อันนี้ไม่เจ๋งนะ โอ้รถดิฟรถดิฟ เลโก้เหรอ นี่ไงต่อวันนี้หรือเปล่า
ต่ออะไรอ่ะ
เนี่ยต่อ
ต่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่บล็อกมันเดียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่หรอ
ต้องต่ออะไรเดี๋ยว เอ้ยป้า
เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อฮาร์เบอร์แลนด์ที่กรุงเทพ หรือว่าแม่ปอพาลูกขึ้นไปเดินบนนู้นไหมร้อนไหมสกาย ไปพ่อลูกก็เริ่มเบื่อแล้ว งั้นน้องคุณอยู่นี่ป๊าป๊าพาพี่ไปดู ไอนูสกายวอล์กเกอร์สกายวอล์ก งั้นเราไปเดินดูท้องฟ้าข้างบนดีกว่านะที่พื้นมันเป็นกระจกอ่ะพี่ไอไปเปล่า โอเคไป
แล้วคุณต้องพาแม่ไปดูผลงานที่เราตัวละคร
ได้เลยเดี๋ยวพาไปดูผลงาน นี้เสร็จจากห้องคิดคลับแล้วจะพาเด็กๆขึ้นไปดูท้องฟ้าข้างบนหน่อยแต่ป้าว่าน่าจะร้อนน่าดูเลย เพราะปกติแล้วเขาจะมากันช่วงเย็นไหม เดี๋ยวต้องไปกินข้าวก่อนหิวข้าว
แล้ววันนี้ไปเล่นน้ำไหมอ่ะ
เล่นสิ
เล่นแต่ว่าปลาไหลกิน
ถึงมาแล้ว อันนี้โซนบริเวณสระว่ายน้ำด้านข้างบนครับ ใส่ได้แหละ ก็จะพาเด็กๆไปดูสกายวอล์กข้างบน พี่ใหญ่ไปก่อนเพื่อนแล้วเจ้าคุณ ตื่นเต้นไหมอายอ <laughs> น้องคุณกล้าเดินไหมล่ะ บนกระจกน่ะ
ฮะ
ข้างล่างไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ สิ่งที่อยู่ด้านล่างสุด
หัวเป็นกระจก
น่าจะอย่างนั้นแหละนะป๊าป๊าคิดเอา โอ้น่าถ่ายรูปจัง สวัสดีครับ ต้องถอดรองเท้าเหรอครับ โอ้หวัดเสียวจัง อ๋อจริงๆแล้วจะมีรองเท้าให้
ใส่ถุงเท้าเดินได้เลย
ขอบคุณครับ ร้อน
กระจกมันร้อน
<laughs> ดูเจ้าคุณสิ <laughs> เอ้ยป๊าป๊าขอเดินบนคานก่อนกลัว
ไม่แตก
มันเป็นกระจกนิรภัย
แล้วบัสทำไมต้องกัน
เดินนี้เหรอ โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดินบนคาน
ป๊าพี่ตอนแรกทุกคนเห็นปลาวาฬเป็นหอยเลยปะ
อ๋อ เห็นปลาวาฬไปหน่อยเลย
แย่งมาเร็วเดินด้วยกัน
หวัดเสียวหวัดเสียว
ไม่หวัดเสียวอะเดี๋ยวมานี่เร็ว
น้องคุณมาเร็ว
โอ้ยเวียนหัวเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นั้นสวนน้ำที่เรามาเล่นเมื่อวาน โอ้ยทะเลสวยจังดูจากมุมนี้
ทำไมต้องเสียวอ่ะ มาเร็วนี่มาเร็ว
เสียวมาก
ที่สไลเดอร์ของเด็กก็หวาดเสียวอยู่นะแม่ น่าเล่นอยู่นะ
ไหนอันไหน
นั้นสไลเดอร์ของเด็กนั้น
อุ้ยเธอปวดหัว
เพราะเรามองต่ำ สนุกก็คุณชอบ วิวสวยมาก
ไอ้ของที่บุกไป
ไออุ่นกลัว
มา ตัวทำไมอ่ะมาเร็ว
นู่นเขาขี่เจ็ตสกีกันอยู่นู้น
ว่าถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอเค เดี๋ยวแวะถ่ายรูปก่อน แล้วเดี๋ยวก็เราต้องไปเช็คเอาท์กันแล้วนะ
ได้
พี่ไอถ่ายรูปไหม สบายจังเลยอ่ะ
นอนดีกว่า
ส่วนนี้ปิดให้บริการ อ๋อ กระจกมีปัญหา สบายแล้วที่นี่
อันนี้เก่าว่าพ่อคุณเล่นสวนน้ำ เมื่อวานได้เล่นแล้วค่ะ แต่ว่าได้เล่นไม่นานเท่าไหร่
ให้เล่น2 ชั่วโมง
แต่เดี๋ยวรอเช็คเอาท์แล้วก็ไป
ไปไหนอะ
มาก
จะขึ้นกรุงเทพต่อ
ชายหาดเหรอครับ อ๋อ
ไปนะคะเราก็จะไปกินข้าวค่ะ
ไปเช็คเอาท์ออกก่อน แล้วก็คืนของใช่ไหม
อ๋อ
พอเราคืนของเสร็จเราก็หาข้าวกิน
คุณแล้วรองเท้าคุณอ่ะ
เพราะว่าหิวข้าวแล้ว
ไม่เอาไม่อยาก
สวัสดีครับพี่เขาก่อนกลับแล้วครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ช่องป๊าป๊าวิว Family นะคะ ตอนนี้อยู่กันที่หัวหิน
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เรามาล่าท้าผีกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คือโรงแรมอะไรค่ะ
มันเลิศมากเลยนะคะ กล้องของป๊าบิวเนี่ย
ล่าท้าผี
โอ้ว้าว
ไม่เชื่อบิว
อะไรนะ
เฮ้ย
มันน่ากลัวมาก ตกใจหนูออกมาแต่ลิฟต์นึกว่าผีเลย พี่บิววันนี้อะไรอ่ะ
มันไม่เชื่อมบลูทูธไม่ถ่ายรูป
อืม
ตอนนี้เราเช็คอินออกมาจากโรงแรมแล้ว แล้วก็แวะร้านอะไรแล้วนะแม่ เจ๊ไหมส้มตำเจ๊ไหมอร่อยมาก
เจ๊ไหม
ต้องมาเลยร้านนี้
เต็ม
แกะกุ้งให้อีกแป๊บนึงนะเด็กหิวเด็กหิว แล้วบอกว่าเดี๋ยวพอเช็คอิน
กลับไปเล่นน้ำที่โรงแรมเดิม
ใช่ใช่เพราะโรงแรมเดิมสามารถเล่นน้ำได้อีกจนถึง5 โมงเย็นเราขอบัตรเขามาแล้ว
บัตรอยู่ไหน
เนาะ น้องคุณจะให้ป๊าป๊าไปเล่นน้ำกับน้องคุณกับพี่ไออีก พี่ไอกินบักเดียวเลย อร่อยไหมคะ
อร่อย
แซ่บนัว
เหลือไส้ย่างกับ ส่วนหมู ใช่
อร่อยจริง confirm ร้านนี้ไออุ่นชอบ
มาต้องเอาน้ำไปเยอะ
กินหมดแล้วเดี๋ยวกำลังจะ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะเช็คอินเข้าที่พักใหม่ เป็นห้องพักธรรมดานะรอบนี้นะ นอนเพื่อรอไปกรุงเทพพรุ่งนี้โอเคไหม
เอ
ตำไทย
อ่า ตำไทยของเด็ก ใช่ครับ
ข้าวเหนียวสอง
กำลังคิดเงิน
หมู
แล้วเดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำอีกรอบนึง ถึงที่พักใหม่สำหรับคืนนี้แล้วรอเช็คอินอยู่
เลี้ยงด้วย
มีสระว่ายน้ำด้วยพี่ไอแต่เดี๋ยวพอเรากลับมาจากที่นู่นถ้าไม่เต็มอิ่มก็เล่นที่นี้ได้
ปั๊มสีส้มด้วย
รอที่พักก่อน เห็นไหมกำลังเช็คอินอยู่ รอ โอ้ใหญ่อยู่นะ ตอนนี้เป็นมื้อค่ำแล้ว เรามาที่ไหนนะพี่ไอ
มาที่
มาที่ห้างห้างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> แล้วก็มีแบบคนเดินข้างล่างด้วยสเวนเซ่นก็มี
ปั๊บดูแต่
โอ้โห นี่ฝั่งนี้ก็ใหญ่นั้น โอ้อยากเลี้ยงปลาครับ
เอาไปกินก่อนไป
ไปหาที่กินอยู่ข้างล่างไหมลูก
อยู่ข้างล่างเออไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวพามาดู
ไปนั่นบันไดเลื่อนเดินบนนั้นไหม
โอเค
ได้ค่ะ พาเด็กๆมากินมื้อเย็นบอกอยากกินแมคโดนัลล์
มาแล้ว คุณไม่กดบันไดเลื่อนแล้วหลังจากเล่นสไลเดอร์มา
โอเค
แล้วก็จะนั่งลงไปเลย
ว้าว ระวังอย่างเดียวคืออย่าให้มันติดเท้า ไปเดินไปเลย จับมือแม่เลย วิตามินเหรอ ไม่แน่ใจ ไปหาของกินกันพี่ไอ
มาเล่นของเขาไม่ยอมเลย เอาเป็นอะไรอ่ะ ที่รูปและลูกโป่ง น้องคุณอยากได้เป็นลูกดาบเลย
เริ่มต้น20 บาท
อยากได้อ่ะ อยากได้ไม่สนใจ
<laughs> วุ่นวายมาก
นั่นไง
น้องคุณตัวใหญ่กว่าน้องคุณอีกอ่ะ
ตรงนี้เร็ว ถ้ามันรวมร่างกันน้องมันใหญ่เท่าน้องเร็ว
ไหนตัวไหนเท่าน้องแล้ว
นี่น้องไปดูตรงโน้นดีกว่ามาเร็ว
โอ้ยบ้าดูดิ
โอ้
เขาดูตัวนี้ด้วย
อือฮึน้องไปอยู่ใกล้แม่ไปเร็วได้ไกลๆเอานู้นซี่เบ้งแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหตุยแล้วหงายท้องแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โหตื่นเต้นเจ้าคุณตื่นเต้นมาก มันนอนเล่นเหรอ ดูเจ้าคุณด่ะ ดูเจ้าคุณไปนอนอยู่นะ เจ้าคุณตื่นเต้นมากเลย
มันบอกว่าไงรู้ไหมอยากขี่ป้า
อยากขี่ป้า โอ้โห
ชาติ
ฮาอีกแล้วเจ้าคุณเนี่ย
บอกไปไหมว่าอยากขี่ป้า
ฮาตลอด เน้นสุด เน้นสุด
น้องคุณอยากให้มันรวมร่างกันตัวใหญ่
ให้มันรวมร่างกันให้ตัวใหญ่ไปเลยมันก็กินน้องเลยมันกินน้องได้เลย
ให้ แบบตัวใหญ่มันรวมร่างกัน
โอ้โห อานาก้าไหมพี่ ใหญ่อ่ะ
ตัวโอ้ดูต่อปะ
ใหญ่จริง
กลมจริง
ใหญ่กว่าน้องเรา ไปถ้าอย่างนั้นไปต่อไปต่อไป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 
สีเผือก
<laughs>
มันจะทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
สีขาว
เอา
ตัวนั้นป้าคิดว่ามันหงายท้องตกลงมันเป็นสีมันเหรอ สวย
มา ห้องแบบเดียวกับเราเลย
เป็นไงบ้างห้องพักสบายไหมครับ
ไปมากเลยครับ
ถึงกลางคืนแล้วนอนนี่สักคืนนะ
ขึ้น
แล้วก็พรุ่งนี้ไปต่อไหนต่อไหมแม่ ไปกรุงเทพครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะ คืนนี้นอนก่อนนะ ป๊าป๊านอนแล้วเนาะ น้องนอนเลยไหม นอนดูหนังซีรีส์สักตอน โอเคไหมเด็กๆบ๊ายบายเจอกันตอนเช้าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
โอเค
ปิดที่หัว เย
อุ้ยปลาเขียว
้ <laughs> นี่เราเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางต่อไปกรุงเทพนั่งรถกันอีกยาวๆนะเด็กๆนะ แล้วเดี๋ยวก็เราค่อยไปเจอกันที่กรุงเทพอีกทีนึงเนาะ โอเคไหมพร้อมยัง พร้อมแล้วเจอกันที่กรุงเทพบ๊ายบาย